กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุคนกายยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ซ่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องกามื้อนี้เนาะบ่าวแสนก็สิเดินทางไปบ้านนาสว่างเนาะเมืองอาสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตพ่อพี่น้องเอ้ย กามื้อนี้เนาะบ่าวแสนก็สิเดินทางไปหาเอ้ยนางอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิเข้าไปอัปเดตอาการของน้อง ผู้ที่เพิ่นเป็นตุ่มคันนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะให้กับทางพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะว่าอาการเพิ่น ดีขึ้นหรือยังเนาะหลังจากที่บ่แซน ไปมอบยาให้เพิ่นตั้งแต่โดนเติบเลยเนาะบ่แซนก็บ่ได้เข้าไปตั้งแต่โดนแล้วพี่น้องเนาะก็สิเข้าไปอัปเดตให้กับทางพ่อพี่น้องเบิ่งนำกันเนาะว่าเพิ่น ดีขึ้นหรือยังเนาะยาที่เพิ่นกินเพิ่นทาถูกบ่เนาะก็จังใดก็ก่อนสิเข้าไปติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวแสนเด้อพ่อพี่น้องเนาะขอขอบคุณขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาบ่าวแสนไปเนาะ ขอมุกขอบใจหลายหลายเด้อเนาะขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเบิดทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่แสนก็ต้องกล่าวขอบคุณขอบคุณหลายหลายเด้อเนาะสาธุกะโอเค ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะกะโอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้บ่แสนกะมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเนาะ มาฮอดกะโอ้ยเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนพ่อพี่น้องเอ้ยพลึกพิโลเอ้ยดีเนาะ <laughs> เป็นตะแคงฝนเมื่ออยู่เด้บ่แสนก็ได้เนาะดึกอีเด้นี่โอ้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาพลึกดีพ่อน้องเอ้ย ตกหนักแน่นอนเด้อบ่แลงนี่เนาะ อะไรเนาะจังไดก็เข้าไปหาเอ้ยนางเพิ่นกันเลยเนาะเพราะว่ายามฝนตกพ่อพี่น้องเอ้ย อาจารย์ก็ซื้อข้าว เนาะมาตอนเพิ่นแน่ ซื้อข้าวกับข้าวต้มขนมนี่แหละ โธ่ สบายดีครับ ไอ้คืออยู่ตารางพี่คือบ่ขึ้นเทิงไปขึ้นเทิงบ่ไป หึ อ้าว <laughs> เอ้ยบ่ขึ้นเนาะ ที่โต โอ้โอ้โอ้สิตกไอ้ตัวนี้ <laughs> อะไรเพื่อนเพิ่นกับพดึกอยู่ดีเนาะอ๋อโธ่ โอ้ โห คือสิโลมไม่ดีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> สบายดีล่ะมาพี่ขึ้นมาเทิงพี่เจ้าน่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
<laughs> ขึ้นมาเทิงอีกไหม
แม่ยังเก็บพื้น
ฮะ
ว่าแม่ยังไปเก็บพื้นห้องแม่ไหม
เอาแม่ไปเก็บพื้นบ่ โอ้เอาล่ะ ไปแต่รุ่นแล้วบ่เก็บพื้น
ถ้าก็ไปจริง
มาวันนี้ก็มาคบกับอ้ายเนาะเพิ่นบ่สบาย จักมื้อแล้วก็ 2-3 มื้อบ่
สี่มื้อ
อ๋อเอาทำพากันสบายดีไหมอยู่ห่ะ
สบายดี
โดย ผมเพียงกันจังซี่แหละเนาะ <laughs> เป็นไงล่ะ ให้ตัดผมมาเจ้าน่ะ
แม่
แม่บ่ แม่ตัดผมให้เนาะ ให้พ่อเจ้าอยู่ห่ะอ๋อต้นสิโลมเนาะอันนี้ก็
เออ
เป็นเฮือนเพิ่นนี่ก็พ่อพี่น้องเอ้ย พากันอยู่จังไดเนาะอันนี้เนาะ <laughs> อ้วมเอียบเนาะ อันนี้สิเป็นลูกสาวผู้ใหญ่เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย อ้าว สบายดีเด้อเด้อสบายดี โอ้มาแต่หาพื้นเนาะ สำหรับฝนตกค่ำนี่ก็ยากอีกได้เนาะ พื้นเปียกนี่ก็ ได้บ่ได้พากันไปหาเฮ็ดบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปอันนี้ไข่แล้วก็ไปอยู่แต่เช้าเข้าไปนะพอได้แกง
บ่ได้แกงบ่
โดยอันนี้บ่ได้ไปแล้วอยู่ไปบ่ได้นะ
อ้ายนะบ่
โดยไข่
โอ้ยน่ะใส่ชะโลผมชะโลมากระพดเมื่อวาน
โอ้อ้ายเพิ่นบ่สบายเนาะ บ่สบายได้จัก 2-3 มื้อแล้วบ่
สี่มื้อนี่แหละ
สี่มื้อแหละ
โดย
เป็นไข้เป็นหยังบ่มีแล้วบ่ยากิน
ยากินก็บ่มียาก็หมด
ขาดเงินแหละ เพิ่นบ่ได้ไปหาที่ซี่แต่กันแล้ว
อ๋อบ่ได้ไปหากิซี่บ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่ได้ไปแล้วไข่3มื้อ4มื้อบ่ได้ไปแล้ว
แต่ก่อนนั้น
หามื้อมื้อนี้แหละ
เอาแต่ก่อนยังว่าไปหากิซี่บ่
โดย
ใส่สโลมก็ติด
ใส่อันนี้ก็ติดหนี้เพิ่น
ที่นี่บ่นี่นะ
โดย
สโลมก็แสนปลายแล้ว
เอา โดย
แล้วก็หาเงินซื้อข้าว แล้วบ่ทันแล้วเพิ่นเป็นไข้แล้วก็อยู่
อ๋อตัวอาจจะโดบนี่เท่าไหร่ก็แสนเท่าไหร่
ทั้งยาทั้งยังแสนเท่าใดเอ่ย
แสนปลายบ่
140,000
140,000เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย บ่าซื้อกระต้มขนมก็ได้กับข้าวเนาะมาเป็นจังได๋น้องลาผู้นั้นที่ว่าอันเป็นตุ่มคันนะเด้
นี่
คุยกันเด้อ
ไข่แน่แหล้ว
ฮะมาถามเบิ่งอาการของน้องเพิ่นนะว่าเป็นจังไดแล้วนะ
ไข้คือบ่ไข้หั่นแหละ
ว่าใครคือบ่ใครโอ้สิบ่ <laughs> ว่ากันนั่งอยู่ทางเดียวกันสิบุบลุกไปบ่นี่เนาะ
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่
คือว่าไข้เติบแล้วแหละซำนี้ก็
แต่ให้กินต่อเนื่องเด้อเอ้ยเด้อ
เมื่อวานนี่ก็ไปอันใส่ไปน้ำเพิ่นไปใส่สโลมเด้
อ๋อนี่ไม่ก็ได้ไม่นี่ไม่ก็ได้
ไม่ ฝนตกแล้ว
โอ้ฝนตกห่ำแล้วบัดนี้เนาะ
อ่า
เอาเราไปนำเพิ่นมาใส่เพิ่นสโลมให้บ่
โดยเพราะว่าซักแล้วเข็มหนึ่งก็ บ่ถอย
เป็นไข้
บ่ถอย
ติ
เป็นไข้
นี่ก็หมดมื้อนี่ยังบ่ได้ไปนอนอยู่ที่ไข้คือกันนี่ก็ได้ยังบ่ได้
ก็ใส่สโลมแล้วก็ยังบ่ถอยแล้วก็ไปซื้อยามากินอีก
อ๋อ มื้อนี้ไข้แน่อยู่บ่มื้อนี้
ก็บ่ได้ไข้เลย นี่ก็กินยาแล้วนี่จะได้ นอนลอยอยู่สิ
โดย
บ่ได้อยู่แล้วบ่
เนาะปกติก็มาบ่ค่อยอยู่ อันยาน่ะน้องเพิ่นกินต่อเนื่องอยู่บ่
ตอน
กิน
กินต่อเนื่องอยู่เนาะกินซุมื้อบ่
โดย กินคุมื้ออันแต่ สิหมดแล้วกล่องหนึ่งนะหมดแล้วกล่องหนึ่งกล่องที่สองก็ยังเหลือแค่แต่อยู่สองบวง
อ๋อ อ๋อ โดย อันตัวมันเป็นกล่องน่ะ
ยังเหลือแต่ยาตัวเป็นเม็ด
ยาเป็นมิตรน่ะ
โดย
อันยังให้ได้กินเนาะ
โดย
<laughs> ยาตัวนั้นน่ะง่วงนอนนะยาตัวนั้นน่ะ อยากง่วงนอนนะจักหน่อยอันยาเป็นมิตรน่ะ <laughs> แต่ว่าเราก็กินยาเป็นน้ำก่อนน่ะนะ
สิหมดแล้วยาตัวเป็นน้ำมัน
อ๋อก็มี
ยังน้อยหนึ่ง
โดย ก็มีแต่ว่าให้อัน กินยาต่อเนื่องเนาะบ่ให้นั่นเด้อ
โดย
มาอัปเดตเบิ่งอะนะเพื่อว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากเบิ่งอะนะว่าน้องดีขึ้นหรือยังว่าซั่นเนาะ
โดย อันนี้อากาศร้อนนี่ไข้แน่
เอาคันอากาศร้อนนี่ไข้แน่
ไข้แน่คันอากาศหนาวนี่ ถึกน้ำมันอากาศหนาวแบบหนาวอากาศเย็นนี่แพ้ อากาศหนาว
โอ้คันอากาศเย็นนี่แพ้
อากาศเย็น
ที่เป็นพืช
อีก
โดย
ขึ้นมาพื้นขึ้นมาแล้วแดง
โอ้อากาศเย็นมัน
ใส่ยาในก็บ่ดี ใส่โลดยานี่บ่มี
หรือว่าต้องไปกวดไปหยังเบิ่งก่อนบ่เนาะจั่งสิเซาเนาะเคยไปกวดเบิ่งบ่
กวดข่อยเอ็กซเรย์เบิ่งกวดเลือดเลยไปตรวจอยู่โรงหมอแกงกอก
โดยเพิ่นว่าเป็นหยังน้อย
เป็นโรคผิวหนัง
โรคผิวหนังอ๋อหมอว่าเป็นโรคผิวหนัง มีวิธีรักษาบ่เพิ่นบอกแนะนำแบบใดแน่เนาะ
แต่
แต่เพิ่นยังน้อยพุ่นแหละ
ไปกวดแต่โดนแล้ว
อ๋อแต่เพิ่นยังน้อยพู้
โดย ตอนเพิ่นเป็นแห้งหมดแหละ
อ๋อ
ไปกวดแล้วแพทย์เพิ่นจัดยาให้ จัดยามาให้กินก็ยังบ่ถึก
โดย
จนไปซื้อยาเอง
หลายแกกินได้หลายขนมนี่ <laughs> พากันนั่งจะวอจะแวอยู่ <laughs> แกกินเนี่ยไหม แกเคยเนาะมีช็อกโกแลตนำได้ขนมอันนี้นะ <laughs> โอ้เนาะโอ้เสียวแต่เด้เนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าปิดเครื่องบินไว้ล่ะ โทรศัพท์ก็ได้
ตกค่ำแล้วมามื้อนอกบ่าว
เนาะ
มาถึงพ้น
มาพร้อมผลเนาะ โอเคจ้ะเนาะเดี๋ยวว่าฉันก็สิเอาเงินให้เพิ่นก่อนเนาะพอได้ซื้ออยู่ซื้อยากินเด้อเด้อเอาเงิน100,000เนาะ โดย
จ้ะ
เอาไว้ซื้อยากินเด้อเด้อ
โดย
อันนี้ก็คือจุดประสงค์ที่ว่าฉันเข้ามามื้อนี้ก็คือเข้ามาถามเบิ่งอาการของน้องกันแหละเนาะว่าเป็นจั่งใดหั้นนะ
โดย
ก็มากับพอดีอันทางอ้ายเพิ่นก็บ่สบายแน่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นในหามื้อวานนี่หัน ก็สิใส่สโลมเพิ่นหนาวแห้ง
อ๋อ
หนาว
แบบไข้หนาวบ่
โดยไข้แบบขึ้นแห้งแล้ว แล้วก็จำเป็นแล้วก็แดดแล้วก็แล่นแนมหาลูกก็บ่เห็นแล้วก็แล่นเมื่อนำแพทย์ แพทย์ก็เพื่อสิออกมาก็ยาก
โอ้
หายแล่นบ้าน
เพราะเอาเพิ่นแบบเพิ่นหนาวสั่นบ่ไข้สั่นไข้ขึ้นแฮง
โดย ใส่ผ้าห่มเท่าใดก็บ่พอ
โอ้ไข้ขึ้นแฮงบ่เนาะ
โดยไข้ขึ้นแฮงแล้วก็ใส่สโลมวันนี้เมื่อวานนี่ใส่สโลมแต่มื้อนี้ก็ยังบ่ถอยแบบ
โอ้ เนาะก็
เพิ่นมื้อเช้านี่ก็หนาวอยู่เอาหนาวก็บ่เฮ็ดได้แล้วเฮ้ยเขาว่าเงินก็บ่มีจักกีบ สิใส่สโลมสิซักยาก็บ่มีเงินเลย
จะซื้อข้าวกินนำแน่กับวันนั้นบัดนี้เนาะ
โดยข้าวกิน
ข้าวก็เบิดแล้วบ่เอ้ย
หมดแล้ว
เอ้ยเนาะ
ข้าวสิกินมื้ออื่นก็ยังบ่มี
เนาะก็พอดีว่าฉันซื้อมาติดรถมาพอดีเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> คือว่าสิมาทางนี้แล้วนะก็เลยว่าซื้อข้าวไปให้นะเอ้ยก่อนว่านะ อาจจะกินได้อยู่2-3เทื่อเนาะ2เทื่อพี่น้องเอ้ย ข้าวอันนี้ถุงนี่ถุง5โลได้นี่
โดยเพราะว่า
ข้าวเหนียวข้าวก็แพงแพงเนาะซุมื้อนี้เนาะ
โดยโลนึง
โลละ 8-9 พันเนาะ
โดยแม่นแล้ว
ขนาดเลย
เงิน4-50นี้ได้กินอยู่2คาบ
<laughs> โอ้ยขนาดเลยข้าวซุมื้อนี้เนาะ
<laughs> โดย
แม่นจ้ะที่ว่าแบบว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำมันเอื้อยได้ไปเฮ็ด
เพิ่นให้ซองสอบ
เฮ็ด
สีกินแล้ว
อ๋อคือเอาก่อนเลย
ไปเฮ็ดนำเพิ่นเพิ่นให้แค่ซองสอบ
โดยโดย
ก็สีกินแล้วไปสีว่าชื่อนี่ก็หมดแล้วกินแต่ตอนเช้า
โดยโดยแต่แท้อันเพิ่นบ่ได้ออกมาบ่อันเจ้าของที่เพิ่น
สักอันนี้ออกมาแต่พอเฒ่า
อ๋อพ่อเฒ่าเพิ่นออกมาบ่ใส่เนาะ
เพิ่นยังยากไปหาควาย
โดย
เพิ่นออก
เฮ็ดก็ยังออกอยู่บ่ซุมื้อนี้แหละ
ก็
บ่ได้บ่
พอได้แกงพอได้กินอยู่ ได้บ่หลาย
เออ
เพราะว่าเฮาไปอันแบบว่า ไปนำเขาบ่ได้นะเพราะว่าเขาเจ้าไปไกล ไปเพราะว่าเห็ดปวกมันออกแคมเซ
เอ้ยย่างไกลบ่ได้เนาะไกลบ่ได้นะ
โดย ไปเมื่อเช้านี่ก็เจ็บหมดเลยในท้องในไส้แล้วก็คอยย่างหมู่เอ้ยเมื่อก่อนเด้อเมื่อก่อนโลดคอยย่าง
ไกลเนาะเฮาสภาพร่างกายเฮาก็คือว่าแล้วเพิ่นตอนนี้ก็ยังถือผ้าอยู่เนาะ
โดย
อันอยู่ในหมู่บ้านนี่มีเอ้ยเคยได้ยินแบบว่าผู้ใดอยากขายที่ขายหยังอยู่บ่ มีบ่ผู้เคยได้ยินไปแว่วอยู่บ่
ก็บ่ ยังบ่ฮู้เพราะว่ามีอีกที่หนึ่งพอมันอยู่ใกล้ๆแม่เฒ่าขอหันแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขาสิขายหรือบ่
อ๋อ
เป็น
แพงบ่เพิ่นจะขายแพงประมาณเท่าไหร่เนาะ
กับดินก็บ่ได้กว้างพอดีลมเฮือนหัดคือสิบ่แพงปานใดดอก
อ๋อ
แต่ว่ายังบ่ได้ถามเพราะว่าถามเจ้าของ
หาใกล้ใกล้กัน
ใกล้กับเฮือนแม่เฒ่า
กับเจ้าของดิน
เจ้าของดินนี่
โอ้หามีอยู่เนาะ
โดย
เออ
มีอยู่แต่ว่า
โดย
ทางใต้พุ่นเขายังบ่ฮู้เพราะว่าบ่ได้เลาะเพราะว่าตั้งแต่ออกมานี่ยังบ่ได้เข้า
ยังบ่ได้เข้าไปเทื่อบ่
โดยบ่ได้เข้า
โอ้ โดย
อันน่ะ 3,000 บ่พ่อเฒ่า
อัน 3,000
อันนี้ก็ 3,000
3,000
อันดินน่ะบ่
โดย
ไว้คือสิถือกันเนาะ 3,000
เพราะว่ามันบ่ได้กว้างเด้เพราะมันลมเฮือน
มันบ่กว้างบ่ อ๋อ พอดีลมเฮือนซื่อๆนี่
โดย
แปลว่าเฮา คันว่าเฮาอยากซื้อหลายหลายกว่าหั่น แล้วก็อยากให้มีแบบว่าปลูกผักกินสิได้ซะ ได้บ่
ก็บ่ฮู้ เพราะว่ายาวก็พอได้ปลูกผักอยู่
<laughs>
เพราะว่ามันยาวไปแบบนี้เด้ เพราะว่าพอดีลมเฮือนลงไปยาวไปแบบซี้ เพราะว่าเฮาก็สิได้ปลูกผักได้อยู่ ข้างๆ
อ๋อ หม่องข้างๆนั่นบ่
โดย
เออเนาะ เดี๋ยวจักมื้อเดี๋ยวบ่แสนสิเข้าไปเบิ่งก่อนซะเนาะ ว่าสิเป็นแบบใด เพราะว่าเพื่อว่ามีนะ เพราะว่าโทรไปถามเบิ่งอยู่คนทางบ้านน่ะ ย่านว่าเพิ่นบ่อยากหาให้ เพิ่นย่านว่าเพิ่นบ่อยากแล่นให้อะนะ เลยจักมื้อเดี๋ยวสิเข้าไปถามเบิ่งเอง
กินขนม
อยากกินขนมบ่ล่ะ แกะกินได้ กินขนมกะ
แกะเอาแหละ เพราะว่าบ่ได้เข้า
แต่บ่อนเดียวนี่แหละดินก็
เพราะว่าแถวบ่อนนั้นนั่นมีเรือเขาเจ้าจองหมดแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าปลูกมัน
เป็นดินแบบจัดสรรบ่ คือดินหยังอันนี้ ดินแบบใดคือเขาเจ้าจองได้
ดินจัดสรร ดินจองแล้วมีเจ้าของหมด
อ๋อ เวลาก็ดินแต่ก่อนน่ะเพิ่นจัดสรรแล้ว บัดนี้แต่มีเจ้าของหมดแล้วเนาะ
โดย
เพิ่นจองหมดแล้วเนาะ
วังหันมีอยู่ เพราะว่าเพิ่นขายแล้ว ประมาณ 5-6 หมื่น
อ๋อ
ขายแล้วดินน่ะ
ดินน่ะบ่ บ่งแล้ว
ขายหมดทั้งเฮือนเลย
มีเฮือนพร้อมอีก
มีเฮือนพร้อมหลังใหญ่เฮือนน่ะ
โอ้ 50,000
โดย ขายแล้ว ขายวังอัน
แกะเป็นบ่หาม โอ้ เพิ่นขายแล้วเนาะ
โดย ขายแล้ว
เออ
เขาว่า และมีอีกเฮือนหลังหนึ่งเขาเจ้าจะขายเดี๋ยวนี้ เฮือนจันยาวหั่นเด้
เออ มีเฮือนหลังหนึ่งอยากขายอีกบ่
แปลว่าเฮือนดินตัวนี้
เพิ่นขายไปได้เนี่ย ขายไปทั้งเฮือนทั้ง
แพงดินเนาะ ตัวนี้
แพง
ตัวนี้แพงนะพ่อ ขายยกหมดเลยทั้งเฮือน
ว่าได้กะมันเป็นเฮือนดินเพิ่นแพงเนาะ
โดย
ฮอดบ่แสน
ประมาณนั้น
ได้เฮือนอันนี้ก็ขายเฮือนพ่อต่อยนะ
ขายแล้วเฮือนนี้แล้ว
ขายวังเบิ่งได้บ่าวนะ
ขายวังเขาเจ้าเก็บภาษีนาวังใดนี่
อ๋อ โอ้ เนาะ
ลูกกะ
แพงเนาะ แพง
ลูกกะถามวานซืนนี้ แม่เอ้ยว่า บ่าวไปเห็นเขามาช่วยเหลือ ข้อยอยากได้น้ำสร้างเด้
อ๋อ
ลูกก็อยากได้น้ำ ลำบากนำน้ำ
โอ้
ลำบากนำน้ำ
น้ำก็คือเว้าแหละเนาะ แบบว่า
โดย
แบบว่าคันสิเว้าไปแล้วก็มันยังบ่แม่นพื้นที่ของเอื้อยเองอะนะ
แม่นอยู่ แต่ว่าคันแม่เฒ่าว่า คันว่าบ่มีบ่อนสิไปหั้นนะ คันว่าบ่มีบ่อนสิไป เพิ่นก็สิให้อยู่นี่เรื่อยๆ
แต่ว่าให้ขายเพิ่นบ่ขายอยู่นี่เนาะ
แต่ยังบ่ทันได้ปรึกษากับเพิ่น <laughs> พอขายหั่นเพิ่นบ่ขาย เพราะว่าขายเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเมียนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหั้นนะ
เนาะ
ก็ซื้อดอกไผ่ <laughs> 50,000 บ่เห็น
อ๋อ
บ่เห็นหุง
โอ้ โอ้ย โทษ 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 ตื่นเด้อนี่ <laughs> โอ้ยเนาะ
บ่เห็นหุงแล้วก็ไปซื้อ50,000แล้วก็เที่ยวแต่ไปสากเฮือนกับเจ้าหั่นแหละ
โอเคจังเนาะจังไดฮะ ก็สิประมาณนี้แหละเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
สิมาถามเบิ่งเรื่องของน้องเพิ่นนี่แหละแต่มีแต่ว่าให้แนะนำให้น้องกินยาไปเรื่อยๆเด้อ
โดย
เท่าเบิดเพิ่นแหละเนาะ กินยาไปเรื่อยๆแล้วก็ทาน้ำอัน ทาตลอดเลยเด้อทาแบบว่ายามนอนน้ำหยังที่นะ เนาะ
โดย
อาจารย์ก็บ่กล้าคุยไปหลายได้นี่พี่น้องเนาะ มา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 อยู่ได้นี่ <laughs> บาดเสียวหลังได้นี่ <laughs> ก็จะได้ก็ตัวพังเบิ่งจักหน่อยก่อนเนาะถ้าว่าต่อได้ก็ว่าจังก็สิต่อไปอีกเนาะเพราะว่าเบิ่งพังเบิ่งสภาพก่อนน่ะนะ อ๋อเพราะว่ามันอันตรายแฮงบ่พี่น้องเนาะนี่ พื้นฟ้าพื้นฝนมาแล้วปุ้ย
เอาวังหันเด้สังกะสีข่อยนี่ไปหมดเลยจีกหมด คำเมียนน่ะ
แบบพวกช่วงฝนลมบ่
ลมพายุเข้ามา ลมแห้งโอ้ยหัวหมดเลยมันบ่แม่นไม้เส้น
หัวบ่นี่น่ะ
หัวโดย
เอ้าคือหัวเนาะ
เอามันบ่แม่นไม้เส้นเด้มันเป็นไม้กลมแล้วมัน
เป็นไม้กลมมันก็เลยหัวบัดนี้เนาะ
โดยแม่นแล้ว
โอ้ พากันนอนนำกันเบิดเลยบ่นี่เต็มเบิดเลยห้อง
โดยเต็มหมดเลยห้อง
ปะโธ่เป็นจังได๋ลูกสาวเพิ่นลูกสาวของเอื้อยคือบ่เห็นปากอีหยังเลยนี่
เจ็บท้องคนแบบนี้
เป็นจังได๋ฮะ
อยู่นำพ่อนำแม่แบบนี้แหละอันนี้ก็เจ็บท้อง
คือว่าเพิ่นคือบ่ค่อยเว้าเลยเนาะเพิ่นชื่อหยังเกาะ
นางฝน
นางฝนเนาะ
โดย
โอ้ <laughs> อายุจักปีแล้วอันนี้
13 ปี
13 ปีบ่
โดยสิเข้า14 ปีนี้แหละ
โดย <laughs> เพิ่นก็เป็นคนบ่ค่อยปากเนาะ <laughs> ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยหยังซะซุมื้อนี้
ก็ตักน้ำหาอยู่หากิน
ช่วยกันไปเนาะ
ไปกับน้องโดย น้องก็ไปตักจนขี้ข้านแหละ
<laughs>
เพิ่นว่าอยากได้น้ำ
ก็พ่อกับแม่ก็ยังคือเก่าอยู่แล้วว่าซุมื้อนี้ก็ยังบ่ได้ปากกันเลยบ่ บ่ได้ปากกันเลย
ฮะ
บ่ได้ปากกันเลยบ่กับพ่อกับแม่
บ่
บ่ได้ฝากเลย
เข้าไปโดยบ่ได้เข้าไปไกลเลย
เนาะ
ได้ยังมียังก็กินบ่มีแล้วก็อยู่ไป
โอ้ยเนาะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่เพราะฉะนั้นสิได้ พักอยู่นี่ก่อนแน่เนาะสามผลเช้าผู้ใดจังสิได้กลับเมื่อนี่ เพราะว่าบรรยากาศตอนนี้โหดแฮงอีหลีพ่อพี่น้องเนาะ เนาะ อ๋อพี่โต พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็สำหรับคลิปนี้ว่าแสงก็สิได้ ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเห็นสภาพอากาศแล้วว่าแสงก็หวาดเสียวคือกันเนาะก็ใช่ขอตัวจบคลิปแต่ก็ตัวแสงก็ยังบ่ทันได้เมื่อหรอกเนาะก็สิพักเบิ่งฝนก่อนแล้วก็จังสิเดินทางกลับเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะก็สำหรับมื้อนี้ก็ว่าแสงเข้ามาอัปเดตเบิ่งอาการของน้องเนาะก็ไข้ในแล้วเนาะอาการของน้องก็มันก็ยังกินยาไปเรื่อยๆอยู่พี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้ก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเอ้ย สบายดี
สบายดี
โดย โดย สบายดี